ข่าวนี้มาร่วมยินดีกันนะครับ เมื่อประเทศไทยนั้นเป็นแชมป์วัฒนธรรมเอเชีย และติด Top 10 ของโลก สะท้อนพลังไทยซอฟต์พาวเวอร์ครับ ในเรื่องนี้นางสาวศศิการวัฒนาจันทร์รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้ออกมาเปิดเผยนะครับ ว่าเว็บไซต์ US News and World Report ประจำปี 2024 ได้จัดอันดับให้ประเทศไทย เป็นประเทศที่มีความมั่งคั่งทางมรดกวัฒนธรรมอันดับ 1 ของเอเชีย และอันดับที่ 8 ของโลกจาก 89 ประเทศนะครับ โดยได้พิจารณาจาก 5 ปัจจัยหลักก็คือ การเข้าถึงวัฒนธรรม ประวัติศาสตร์อันรุ่งเรือง อาหาร สถานที่ท่องเที่ยวทางวัฒนธรรม และความน่าดึงดูดทางภูมิศาสตร์ครับ ทั้งนี้นะครับแม้ว่ารายได้จากการท่องเที่ยวจะอยู่ที่ราว 7% ของ GDP แต่ไทยนั้นยังติดอันดับประเทศที่นักท่องเที่ยวมาเยือนมากที่สุดในโลกครับ และสำหรับผลการจัดอันดับนี้นะครับก็สะท้อนถึงพลังของการขับเคลื่อนไทยซอฟต์พาวเวอร์ที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกมาสัมผัสเสน่ห์ประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม อาหารรสเลิศ โบราณสถาน วัดวาอาราม รวมถึงการนวดแผนไทยครับ ซึ่งนอกจากนี้แล้วนะครับก็ยังสอดคล้องกับนโยบายรัฐบาลในการที่จะผลักดันอุตสาหกรรมวัฒนธรรม ให้กลายเป็นพลังสร้างอิทธิพลบนเวทีโลก พร้อมเปลี่ยนเสน่ห์ไทยให้เป็นเครื่องยนต์เศรษฐกิจที่สร้างรายได้มหาศาลให้กับประเทศครับ